อ่ะสวัสดีทุกๆคนนะครับผมก็ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแชร์ ให้ฟังกันว่า ผมโดนแฮ็กยังไงนะก็เหตุเนี่ยมันเกิดเมื่อวานเลยทุกคนวันที่ 11 เดือน 9 นะก็คือผมไปตั้งโพสต์ถามมาว่า มันเป็นยังไงผมเปิดให้ดู อ่ะ อันนี้นะทุกคน มันเกิดจากที่ว่า BNB ของผมเนี่ยมันหายไปจาก metamask เว้ยก็คือ ผมฝากไว้อยู่ประมาณ 0.5 หรือประมาณ200 ดอล ทุกคน แล้วก็ คือเนี่ยมันหายไปจากในเนี้ย เนี่ยทุกคน อ่ะ แต่อันเนี้ยก็คือผมเปิด wallet ใหม่เรียบร้อยแล้วนะ เปิด wallet ใหม่ละอันนี้เป็น wallet ใหม่เลย ก็คือโอนทุกอย่างของเก่าออกมาให้หมดแล้วก็ ลบอันเก่าทิ้งไปเลย นะ ก็เดี๋ยวผม ให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็คือนี่ เข้าไปดูใน transaction เนาะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ประมาณนี้ อ่ะอันนี้ไปทุกคนก็คือ เนี่ย พอมาเช็คดู transaction อ่ะคือ กระเป๋าผมอ่ะมันโดนโอนออกไปเว้ย เนี่ย E14C เนี่ยคือของผม มันคืออันนี้ โดนโอนออกไป ที่กระเป๋า E2AO เนี่ย E2A0 ในราคา 0.511 BNB นะทุกคน เนี่ย คือ อันเนี้ยมันน่าจะเกิดจากการที่ผมไปกดลิงก์อะไรสักอย่างเว้ยก็คือมันขึ้นมาให้กดแบบ approve 2รอบเว้ย ผมก็กดเข้าไป ก็เลยโดนเลย หายไปเลยเนี่ย BNB เหลือ0อย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมอะล็อกอิน metamask ในมือถือไว้แล้วก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมไปกดลิงก์ใน Telegram หรือเปล่าพอกดลิงก์ใน Telegram ปุ๊บมันก็เลยสามารถ access มาถึง ตัว metamask ในโทรศัพท์ของผมได้อะ ก็คือไม่แน่ใจเหมือนกันอันเนี้ยก็คือ ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรแต่ว่าตอนนั้นน่ะเหรียญก็มีอยู่เยอะนะมีอยู่หลายเหรียญแต่ว่ามันอะเอาไปแค่ BNB ก็น่าจะเกิดจากการที่มัน approve BNB นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเราไปดูกระเป๋าโจรกันดีกว่า นี่นะทุกคนอันนี้ก็เป็นกระเป๋าโจร ก็คืออันเนี้ย ผมโอนเข้ามาใช่ไหม ซึ่งไม่ใช่ผม โอนเข้ามาปั๊บเข้ามากระเป๋าโจร 0.511 เสร็จแล้วไอ้โจรเนี่ยมันก็โอนเข้าไปที่ BSC Token Hub เนี่ยทุกคน ที่ 0.7 น่าจะเป็นยอดรวมของมันนะ ก็คือ หายไปเลยประมาณ 6,000 กว่าบาทนะทุกคน 6,000 กว่า 200 ดอล จากแฮกเกอร์หรือว่ามัลแวร์หรืออะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่งแต่ทางที่ดีเนี่ยเราควรจะมี hardware wallet นะทุกคนก็ผมสั่งมาแล้วเดี๋ยวรอ เชื่อมต่อกับ hardware wallet ทุกอย่างน่าจะปลอดภัยมากขึ้นแล้วเราก็จะกล้าเอาเงินเข้าไปในนั้นมากขึ้นนี่ก็ยังดีนะที่ว่าไอ้แฮกเกอร์เนี่ยมันเอาไปแค่200ดอลลาร์เพราะว่าในนั้นอ่ะมันมีประมาณ500ดอลลาร์ไว้ของผมอ่ะ แต่ว่ามันอยู่ในฟาร์มไงมันอยู่ในแบบ ทำฟาร์มอยู่อะไรเงี้ย นะแต่ว่าที่มันเป็น BNB อ่ะมันมีอยู่แค่200ดอลลาร์ ก็เลยโดนไป 6,000 กว่าบาท คืนเดียวงงๆเลยเนี่ย 4 ทุ่ม เนี่ยเวลาประมาณนี้เลยทุกคน ก็ระวังระวังกันหน่อยนะเวลา ทำ transaction อะไรในเกี่ยวกับ Defi หรือว่าเกี่ยวกับ Bitcoin อะไรที่มันเป็นดิจิตอลเนี่ยทุกคนมันอันตรายมากนะ เนี่ย อันนี้เป็นโพสต์ผมนะ เห็นไหม ก็ประมาณนี้อยากจะฝากไว้ว่าระวังระวังกันด้วยนะทุกคนเข้าลิงก์ใน Telegram เข้าลิงก์ ที่ส่งมานี่อย่าไปกดนะก็ถ้าไม่มั่นใจอย่าไปกดเลยปล่อยไปแล้วก็บล็อกมันไปดีกว่า นะ อันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาช่วยผมนะมาหาทางออกมาหาช่วยทางกันนะ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยโดนแฮ็กผมต้องทำอะไรบ้างทำใจอย่างเดียวทุกคน ทำใจอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็น decentralized เราก็ต้องดูแลตัวเองเพราะไม่มีใครมากำกับดูแล ประมาณนี้แหละเงินของเราตั้งสติดีๆเวลากด transaction ทุกครั้งนะทุกคนก่อนที่จะ approve อะไรก่อนที่จะกดโอนอย่างเงี้ย swap ก็ตามอ่ะเพราะว่าผมใช้แค่ pancake swap นะ ก็ระวังกันด้วยนะทุกคนระวังกันผมบอกเลย ก็วันนี้ฝากไว้แค่นี้แหละ เศร้าวันนี้ผมยังเศร้าอยู่เลยเนี่ย 6,000 กว่าบาท มันก็เงินนะทุกคน อ่ะไปละวันนี้ฝากไว้แค่นี้ทุกคน ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวคอนเทนต์สำหรับช่องนี้นะก็คือแนวทางก็คือไลฟ์สไตล์นะทุกคนแล้วก็ถ้าใครสนใจติดตามช่องผมอื่นๆนะก็จะมีช่องตลาดรถบ้าน PRM นะก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับการขายรถมือสองทุกคนสนใจก็เข้าไปติดตามกันได้นะทุกคน ก็วันนี้เดี๋ยวผมไปกันแล้ว ฝากทุกคนดูแลตัวเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมหา hardware wallet มาใช้นะแล้วก็ มันอาจจะช่วยได้บ้างแต่ว่ามันก็ดีกว่าที่เราไม่มีอะไรที่ป้องกันตัวเองเลยนะทุกคนก็ฝากไว้ประมาณนี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นนะแล้วก็เราจะเข้าไปเล่นเกมไหนกันหรือว่าจะไปไลฟ์ หรือว่า vlog อะไรก็ตามฝากติดตามด้วยทุกคนวันนี้สวัสดีครับผมไปแล้ว โอเค